ผู้เชี่ยวชาญทางหน่อไม้อยู่แล้วเนาะ
<laughs> แกงหน่อไม้
เฮ็ดเป็นแว่นเป็นแว่น นี่ก็สิเป็นของตัวเล็กครับ เตรียมไว้เนาะ
แกะเบิ่ง มาเบิ่งนำกันว่ามันสิแม่นหยังเนาะ
ครับ ย่างหาอ้อมบ้านบ่เห็น <laughs> มันลอยปอกอันนี้อยู่นี่
ปอกหน่อไม้
สวัสดีจ้าน้องหง
สวัสดีจ้า สำบายดีเนาะ
มือบ่ว่าง
<laughs> มือบ่ว่างเลย มือเปียกเลย ขายหน่อไม้พร้อม
ได้หน่อไม้มาใส่
หน่อไม้ตาเพิ่นนั่นเอามาให้น่ะ
อ๋อ อันผู้มาเอาผักยามเช้าบ่
แม่น ผู้มาเอาเศษผักไปให้สัตว์เพิ่นนะ แต่ละปีเพิ่นเอามาให้ทุกปี
หน่องามเนาะ
อันนึงกับพ่อเอามาแต่เฮือน เนี่ย พ่อเอามาสามหน่อ ตาเพิ่นเอามาให้สี่หน่อ หน่อใหญ่
หน่องาม หม้อต้มหยังซั่นนะ
หม้อค้างน้ำไว้ เอาต้มหน่อให้มันเดือดแล้ว แล้วพอดีแล้วก็จะเอาลง แกงมันบ่แซ่บ
ฝนตกน้ำเล่น มีแต่หน่อ
แล้วว่าสิเผาไว้หมก คิดไปคิดมาว่าสิต้มไว้ เพื่อได้แกงนะ จ้ะ แล้วว่าสิเผาไว้อัน ไว้หมกไว้หยังไปซะนะ
จ้ะ
ก็เลยเป็นจังซี่ไว้ อ่อนดีดี
ผู้เชี่ยวชาญทางหน่อไม้อยู่แล้วเนาะ
กินแกงหน่อไม้
ครับ เฮ็ดเป็นแว่นเป็นแว่นเนาะ ผมว่าอันไปไส ที่แรกชวนผมมันให้ไปถ่ายรีวิวสินค้า เอาไว้รีวิวให้ร้านเขาว่าซั่น ไปเปิดเบิ่งในห้องบ่เห็น
หาไปหามาสิ แม่ปุ้งมักลืมเนาะ แม่ปุ้งอัน เว้าแนวหนึ่งไปอย่างหนึ่งได้ปะนี่ ลืม
จ้ะ
บอกอันผัวว่าอันสิไปรีวิวสินค้าในห้อง คิดพ้อหน่อกับมาหาหน่อ บ่เห็นซอกปะนี่ เติมน้ำอีก มันสิได้น้อยว่าซั่น เถียงได้บักหลายเทื่อ ถ้าแม่นให้คนงานกินกับตอนดำนาก็พอเท่านั้นแหละ 10 กว่าคนนี่ ต้องมาแกงใส่ดูกหมู
กลับเข้ามาในห้องครับ นี่ของลังบะเริ่มเลย นะ
ของแม่ปุ้งแกะแล้วนะของแม่ปุ้งกับของพ่อก็มี
จ้ะ
รองเท้า แม่ปุ้งเท้าบวมเลยสั่งรองเท้าใหม่
นี่ก็จะเป็นของตัวเล็กครับเตรียมไว้เนาะ
แกะเบิ่งมาเบิ่งนำกันว่ามันสิแม่นหยังเนาะ
ครับ จึ๊บ
ไปเอาอัน แนวตัด
เดี๋ยววางกล้องไว้ก่อน
โอ้โห
คุณนะ
ใหญ่กว่าคุณแม่อีก ชิ้นแรกชิ้นแรก
เปิดเลยได้
เปิดแล้วนะ เดี๋ยวชิ้นที่สองตามมาชิ้นที่สามตามมา โอ้
เอาคือมีสอน
โอ้สู
คุณเอาคือมีสอนแล้วมัน
<laughs> สงสัย
ร้านค้าเริ่มเอา
สงสัยแม่ค้ากินข้าวมันๆพร้อม สงสัยแม่ค้ากินข้าวหรืออันแล้วลืม
เอ๊ะ
โอ้โห มาเบิ่ง ให้พี่เบิ่ง ตกใจว่า อย่างนี้ก็
มันเอียง พูดนะ
ถ้าประกอบแล้วก็จะอยู่พี่ นี่เนาะ
มาน้ำกันครับ จะบอกเลยวะ
จ้ะ
เอาวางไว้ที่นั่นก็ได้ ไม่อยู่บ่เปื้อน
ที่ประตู
นั่นแหละ คุณแม่ลงมือเองเลยครับ เดี๋ยวก็เอิ้นคุณพ่อมาประกอบแม่ที่ว่า
อันนี้จะเป็นซักอุ้ยน่ารักจังเลย
เรามาทายนำกันครับว่ามันคืออีหยัง เบิ่งแต่ทางหน้าก็พอสิเดาออกแล้วเนาะว่าคืออีหยังเนาะ
โอ้โห
มีเสียงเหล็กกองแรง เอา
คุณพ่อประกอบเบิดมือแล้วบ่เนาะ
เอาว่าอะไรกัน ส่วนมันหลายเถอะบัดนี้ ต่อจิ๊กซอว์ อาญะ อาญะเลยครับคุณนะ
อันนี้จะเป็นประตู
คุณแม่เป็นคนสั่งเลยครับผมบ่ได้เป็นคนสั่งเลยนี่
คุณพ่อบ่ฮู้ดอกนี่
แต่ว่าสั่งให้ตัวเล็ก คุณพ่อเดาเอาเลยว่าที่เป็นหยังว่าซั่น
นี่มีวิธีมาให้
ไหนเอาออกมาก่อนนะเดี๋ยวได้เอาลังออก
เอาคุณแม่ใส่ในนี้บ่ เอาแม่เอาในหลังเลย โอ้โห
ท่านได้เบิดอยู่ครับ นี่อย่างเนาะ เอา หมดแล้ว ลังใหญ่เลยครับ ลังไว้ก่อน
น้องหงเข้าไปอยู่ในลังก็เต็มพอดี
เดี๋ยวตัวเล็กนอนตื่นขึ้นก็มาหมุนลังเล่น
<laughs>
จั่งใดต่อบัดนี้
ลังนี้น้องหงฮู้แล้วน้องหงเก็บเอาไว้ใส่หยัง
ใส่หยัง
ซักผ้าพรมไว้ เอาใส่ในนี้ไว้ไปอยู่บ้าน เดี๋ยวเฮา
เอาลังไปเมี้ยนกันเลยก็ได้
จ้ะ
ไป
ป๊าดที่โธ่
อลังการ
<laughs> มันแม่นตู้เสื้อผ้าเด็กน้อยอยู่บ่ นี่คือหลายแท้
มันแม่นตู้เสื้อผ้าติ
จ้ะ
แหม บัดนี้ ใหญ่กว่าตู้เสื้อผ้าผู้ใหญ่
อุปกรณ์ อันนี้อุปกรณ์ข้างล่าง
จ้ะ มา เดี๋ยวอ้ายสิเริ่มประกอบมาบัดนี้นะครับ ผมสิลองประกอบเบิ่งก่อน เป็นตาแล้วง่ายบ่บุ ตอนนี้เที่ยงเนาะ แล้วก็สิบ่แม่นมื้ออื่นตอนเที่ยงคือกันติ
เดี๋ยว ดูบ่ว่าตัวนี้ลูกค้าก็สิเข้าสิออกอยู่เนาะ
จ้ะ
โอ้ คุณพ่อสิประกอบจั่งใดบ่า คุณแม่ก็สั่งลูกเดียว คุณแม่ก็คิดว่ามันสิมาเป็นอันเลยเนาะ บัดนี้มันบ่แม่นจั่งซั้นบัดนี้ เป้า มันส่ำตู้เสื้อผ้าเฮาหั้นนะ
ไป เดี๋ยวเริ่มประกอบเลย
ดูดูดู
มันตู้เสื้อผ้าผู้ใหญ่ก็ส่ำนี้นึง
มันกะลังดู ว่าอยู่ สงสัยอยู่เป็นหยังคือลังใหญ่แท้ เพราะว่าน้องหงเบิ่งเขารีวิวกับแบบว่าก็บ่ปานนี้นะ มาเห็นตัวจริง ปู๊ย จนเต็มเลย งั้นให้คุณพ่อประกอบให้เบิ่ง
นะครับ ประกอบให้เข้ากันบัดนี้
บ่แม่นน้อยๆ เนาะ
เพราะว่าถ้าสิเริ่มจากนี้ก่อนก็ได้
ค่ะ
จากตัวใดเป็นตัวใด
สับสนไปหมด
นี่บ่แม่นการสับสน นี่คือการ เรียกว่าการเริ่มต้น การเริ่มต้นของการงง
แรกว่าสิไปเอาไว้บ้านเนาะ แต่ว่าเอาไว้นี่แหละ เพราะว่าอยู่บ้านนั่นก็อยู่แค่ 3 เดือนเนาะ แม่นบ่ โอ้โห เบิ่งคุณพ่อประกอบนำกัน คุณพ่อบ่แอบงงคือคุณแม่บ่ คุณแม่นี่แอบงงอยู่
งง
งงว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ
ลองประกอบตัวนี้ไปก่อน นี่บ่
แม่นบ่ คันบ่เข้าล็อกมันก็บ่ได้ น่าจะบ่แม่น แม่นบ่
ก็แม่นเด้อล่ะ
บ่ มาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงกับตอนคุณพ่อประกอบใกล้แล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็จิจับซอยคุณพ่อก่อน
เดี๋ยวเอาเทื่อละเครื่องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเทื่อละเครื่องเอา
<laughs> เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันใหม่เนาะ
ให้น้องหงมางงซอยกันก่อนครับ
ให้น้องหงไปงงซอยกันก่อน <laughs> มันบ่แม่นน้อยๆ คุณพ่อตกใจเลย เห็นกล่องพัสดุแม่มา ถามแม่ว่าแม่นอีหยัง คุณแม่บอกว่า มาเบิ่งนำกันเนาะ นี่เป็นรูปร่างแล้ว <laughs> พ่อแอบงง ขนาดแค่สองชั้นยังส่ำนี้แล้วเด้นี่
เดี๋ยวใส่ผิดทาง เริ่มจับทางได้แล้ว
เป็นหยังมันจึงบ่อยู่ว่าติ
เออ ต้องยัดลง นี่ ใส่กำลังจักหน่อย นี่เห็นบ่อยู่แล้ว
คุณแม่แอบงงว่าคุณพ่อประกอบ สูง
จับทางได้แล้ว
180 ย่านสูงกว่าคุณพ่ออยู่ ตู้ขึ้นหน่อยนี่ ก็เบิ่งไปจังซี่เนาะ คุณแม่ก็งง คุณแม่สั่งมันเป็นแบบนี้ พันแล้วมาแล้วมันจะเป็น เนี่ย คุณแม่สั่งแบบนี้ เห็นบ่ คุณแม่เบิ่งจังซี่ก็คือน้อยๆ คุณพ่อประกอบ
นะ เห็นบ่ โค้งข้างตัวนี้ ก็อันนี้
เบิ่ง คุณแม่งงยังบ่เซาเทื่อ
สูงกว่าผมหมดเลยครับเนี่ย
ตรงนี้บ่แจบดีปานใด ตรงนี้หน่อยนึง
เงินบ่ มันนี้ ล้างก่อน
บ่แม่นได้ก็ได้มั้ง
นี่
โอ้โห
แม่งดีอยู่แล้ว พุ้นน่ะ
ใส่หลังคา
ยังเหลืออีกชั้นหนึ่ง ค่อยสิว่าแล้ว
ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ประกอบเบิดจังสิแจบ แน่นดีอยู่ ยังฝาหลัง หกชั้นเนาะ
ชิ้นส่วนหก
โอ้โห ปาดโท้ ทำตู้เสื้อผ้าผู้ใหญ่เลย
อันสั่งมาก่อนแม่นเด้ครับ เอามาไว้แต่ใส่ของเวลา
เวลาซื้อมาซักมาหยังแล้ว ก็จะใส่ในนี้ไว้
มันซักมัน
จ้ะ ฝาปิดมัน
ต้องได้กอไว้
แต่โทรศัพท์อยู่ไส เบิ่งตามรูป มันจะมีบอก
นี่ได้ดันเขาเลย ออกมาดันเขาก่อน
เอาอันสีขาวอยู่ข้างกลาง
เจ้าของเลือกเอาได้ ว่าเจ้าของชอบแบบไหน
บ่ เอาไว้ข้างกลาง จึงงาม
ตามคลิปเลย ตามเจ้าของเขาเลยวะ
แม่น อันนั้นเพิ่งจะมีกระต่ายตัวเดียว
อันนี้ตัวเดียว
จ้ะ อันเดียวกัน ใช่เลย นี่แหละ คุณแม่ก็สั่งมาแล้วก็มายากคุณพ่อทีแหละ <laughs> คุณพ่อว่าบ้า ตู้เสื้อผ้าลูกคือใหญ่
อลังการ
อลังการงานสร้าง คุณแม่ย่านบ่พอ คุณแม่จึงสั่งมาสองอัน คุณพ่อว่าสั่งมาสองอันพอดี มีหม่องอยู่ว่าซั่น เพิ่นเฮอลูกคนแรกเพิ่นเนาะ ปานนั้นจิสั่งชั้นต่างหากว่าซั่นอ้าย ชั้นก็มีสามชั้นแล้วแหม ทางเทิงก็สิแขวนเสื้อผ้า เพราะว่าก็จิสั่งตู้เสื้อผ้ามา เพราะว่าปีสองปีก็ใส่ได้คือเก่าอะนะ ปีสองปีลูกก็ใส่ได้คือเก่า แม่น เปิดเป็นลองดึงออกมา นี่มันก็จะติดซักออกมา
ไอ้บ่ได้กดเขาล็อก นี่เขาล็อก นี่มันก็สิเนียน
โอเค ยังอีกชั้นที่สาม
กรึบกรับ กรึบกรับ บ่ใส่ล้อก็ได้มั้ง เอาไว้ในห้องมันสิกลิ้งเล่น
อันล้ออันใส่ใส่บุ บ่รู้จัก
ล้อใส่ข้างล่าง
ใส่แหละ
ใส่บ่
ใส่อยู่
มันจะกลิ้งเล่น
สิโงยหับหัวลูกนั่นแหล้ว คันลูกดื้อลูกกลิ้งเล่น
เออ
แม่เขาใส่ล้อทางเทิงทางล่างวะ <laughs> ใส่ได้อยู่บ่ทางล่าง
ได้ เดี๋ยวประกอบแล้วค่อยใส่ก็ได้
เบิ่งแล้วเบิ่งพ่อประกอบ คุณแม่แอบงงมาบักโดน นี่
โอเค
เดี๋ยวขึ้นหน้ามาดู
เดี๋ยว
มีสามซัก อันนี้เปิดซักอยู่ ซักนี่เป็นไปใส่ผ้าอ้อมมาอย่างบูบักกุ้งพวงบักสูงสูงพร้อม ซักใหญ่ ใหญ่กว่าซักของเสื้อผ้าของอีก
ประกอบขึ้นข้างเทิง
มีหลังคาบ่
แต่ว่าเตี้ยกว่าอยู่ บอกนี่เลย
แม่น เห็นของหลายก็จะว่าสูงก่อนอ้าย
เรียบร้อย ประตู
ประตู มีจับ งง แอบงงอันนี้ว่ามันอยู่ไส
ก็จะดึงเปิดปิดเด้ อยู่ซี่นี่ อยู่ซี่ แต่เดี๋ยวเราประกอบฮาวก่อน
เออ
ประกอบฮาวก่อน
แต่มาเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ บ่แล้วง่าย
งมๆ เซาๆ ไป เฮ็ดไปเฮ็ดมา
เพิ่นว่าอัน เอาของอุปกรณ์มันคือเหลือว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย ผู้ใดมันสิไปเหลือ
เฮ็ดไปเฮ็ดมารู้เรื่องแล้วบัดนี้ เฮ็ดงมๆ เซาๆ ไปนะครับ
พุ่นนะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าเด็กน้อยเนาะ มันมีราวแขวน มีราวแขวนเนาะนี่ เอาแขวนเสื้อผ้าเด็กน้อย
เสร็จแล้ว
ประกอบรีวิวซอยให้เขาเลยเด้อ ตัดเฮ็ดเป็นส่วนเป็นส่วนประกอบ อันน้อยประกอบได้ไหม นี่ แล้วก็เสร็จแล้ว
เราบ่ใส่ล้อดอกเนาะ
ลองมาก่อน
ลองใส่ไว้ในลิ้นชักกัน เรียบร้อย
แนวล็อกล้อมันก็มีด้วยล่ะ นี่
เยี่ยมเลย
ยกมาไปเลย
ยกไปใส่ดี
หนักว่ะ นี่
ตัวคนหน่อย
พี่สาวเปิดประตูด้วยไปเลย มาจับก่อน
เฮ็ดหยัง แมวสุดคนหน่อยมาได้ใส่
ฮะ
ย่าซื้อมาฝากบ่
ย่าซื้อมาแต่ฮอลแลนด์
นะครับ เอาเข้าไป
ใส่นี่
นะ
เลยสัก ย่าซื้อมาฝากแต่ฮอลแลนด์
จ้า
หมวก อันนี้ผ้าสูทโทนี่ เป็นผ้าเนื้อผ้าดีเนาะ นุ่มๆ ตาฮักตาฮัก นุ่งได้ 0 หา 3 เดือน น้องก็อ่านบ่ออกดอก
ชิ้นเป็นอันแล้วครับ ตู้สูงจะเป็นซ้ำผมบ่เลิศ
น้องคงไปยืนดู
มายืนไหม
คงสูง 165 อ้ายสูงมา 70 กว่า
ไหน โอ้ ดีไอเลยเลยนี่
เขียนเลย
เสร็จแล้วครับ
ตระเดน
นั่งนี่
<laughs> เข้าไปอยู่ข้างใน บ่แม่นน้อยๆ เนาะ เอาเปิดลิ้นชักแล้วมันไหลออกมาเนาะ มึงซักง่ายๆ กว้างๆ ได้แบบผ้าอ้อมอหย่างได้บักหลายนะ ปานนั้นสิสั่งสั้นเพิ่มนะจ๊ะ ปาด
พอดีละ
สั้นกระท่วมนี่เนาะ
นะครับ เดี๋ยวสิพาน้องหงไปเตรียมแนวกินไว้จะเฮ็ดถ่าย่า เพราะว่าย่าสองคนพากันไปเฮ็ดผม
จ้ะ
<laughs> ย่าพากันไปเฮ็ดผมอยู่ร้านเสริมสวย
หีจะได้ไปเบิ่งอัน เอาหมากอึเนาะ แกงแบบว่า ใส่หมากอึ ใส่เห็ดสะนุน ใส่หยังนั่นแหม
จ้ะ
บ่ใส่เห็ดขมนั่นแหม หงบ่เคยกิน หงว่า หงเลยบ่คิดอยาก
อันนี้ทันได้คิดอยากดอก พู้นละหลังคลอดแล้วค่อยกิน
บ่ เห็ดขมนั่นแหม บ่ฮู้จะกิน แม่ก้อยให้กิน เพราะว่าแม่ก้อยแซ่บ ตาฮักบ่ เอฟซี ลูกคนแรกของน้องหยังนะ ถ้าผู้หญิงเนาะ คือผู้หญิงคุณแม่มีสองชื่อ บ่ฮู้ว่าเอฟซีสิมักชื่อใดบ่ ชื่อจริงชื่อน้องสาลินี
เว้าแฮงๆ แน่
สาลินี
นั่นน่ะ
<laughs> หรือว่าจะเอาอารินดา
อารินดา
จ้ะ อันนี้ชื่อจริงสองชื่อ ถ้าว่าชื่อเล่นกับน้องอาริน น้องอารินกับน้องนาเนีย
นั่นน่ะ
หงคำ แม่ชื่อหง ลูกชื่อนา ลูกชื่ออารินกะม่วน เรียกว่าเอลินกะม่วน
น้องหงว่าเอาชื่อเลโอไว้ถ้าเป็นชื่อผู้ชายว่าซั่นครับ
จ้ะ คันได้ลูกชายน้องหงจึงจะเอาเลโอเนาะ
จ้ะ ได้ลูกชายอีกสองคนเนาะ เอาเถอะ
โอ้ย ตาฮัก
ไป
ใช่ละ เอาตัวนี้ไปอยู่ข้างบนเลย บอกอาหิมซื้อให้มื้อ 14 กุมภา มื้อไปจดทะเบียนสมรสเนาะ อาหิมลักสั่งมาให้ เป็นตัวใหญ่กว่าน้องหงอีก
นั่งเลยทั้งตัวถ่าเด้อ ถ่าน้องออกมาบัดนี้ ไปครับ พาน้องหงไปเตรียมแนวกินไว้ถ่าย่าก่อน
นอนเหมาะ เหมาะฟ้า สงสัยจะจังสิหาน้อง
ไปครับ เดี๋ยวพาน้องหงไปเตรียมแนวกินไว้ถ่าย่าก่อนเนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็เตรียมหน่อไม้ไว้แล้ว
ต้มหน่อไม้ไว้
แล้วก็มาประกอบตู้นะครับ
แล้วก็เตรียมแกงหน่อไม้เนาะ จ้ะ แกงไว้ให้ย่า
พ้อกันคลิปหน้าครับผม
จ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เสร็จภารกิจคุณพ่อ
ตัวเล็กยิ้มดีดี เพิ่นดีใจเพิ่นได้ตู้
เมื่อคืนนี้ตีนยันแม่ว่า นั่งท้องจนนั่งอยู่ แม่เจ็บเบิด เสร็จแล้ว